สวัสดีครับคณิตศาสตร์ระดับมัธยมต้นนะครับนี่เป็นของม.1 เล่ม1นะบทที่ 1จำนวนเต็มนะครับ ทีนี้ในบทจำนวนเต็มเนี่ยเรามาเริ่มที่แนะนำบทเรียนก่อนแล้วกันนะว่าบทนี้เนี่ยเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับนะบท ที่ 1จำนวนเต็ม นะครับคือจำนวนเต็มคืออะไรจำนวนเต็มก็คือตัวเลข เลขกลมๆอ่ะเลขที่ไม่มีเศษส่วนมันจะไม่มีเศษส่วนเลขที่ไม่มีทศนิยมอาจจะเป็นเศษส่วนได้ถ้าเป็น ถ้ามันตัดกันแล้วได้เป็นเลขกลมๆอ่ะนะคือยังไงเลขกลมๆก็คืออย่างนี้นะเลขพวกเนี้ย เลข1เนี้ย เลข2อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกจำนวนเต็มเลข3อย่างนี้ นะครับ นะ ทีนี้ตัวเลขเหล่านี้มันจริงมันก็มีที่มาที่ไปที่เกิดจากการใช้งานนะ เขาก็เลยต้องคิดตัวเลขขึ้นมาเพื่อให้ มันรองรับการใช้งานของเรานะเลขจำนวน1 2 3เนี่ยก็เอาไว้นับสิ่งของนะอันนี้มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะนับ สมัยโบราณเขานับสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะนับแกะนับแพะนะ1ตัว2ตัว3ตัว นะครับ ถ้าไม่มีเลยก็คือ0ตัว0ตัวนั่นก็ถือเป็นจำนวนเต็มนะ ไม่มีแกะเลยสักตัวนะเป็น0ตัวที่จริงเลข0มันมีความหมายอีกนะมันไม่จำเป็น ที่จะหมายถึง ไม่มีก็ได้นะอาจจะมีความหมายอย่างอื่นนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะในรายละเอียดนะครับ ถึงเนี้ยจำนวนเต็มเนี่ยมันก็มีจำนวนอีกแบบหนึ่งที่ ถูกนำมาใช้เกี่ยวกับ การคิดอย่างเช่นพวกคิดหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือจำนวนอะไรครับจำนวนติดลบ นะเช่น -1 -2 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจำนวนที่1 2 3 0 -1 -2 แบบนี้แหละเขาเรียกจำนวนเต็ม นะทศนิยม ไม่ได้นะ1.5 อย่างนี้ 1.5 อันนี้ไม่ได้นะไม่ใช่จำนวนเต็มเรายังไม่เรียนในบทนี้นะครับเอาแค่เป็นเลขกลมๆแบบนี้ก่อนนะเลขที่เป็น เลขสวยๆแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9 10 0 -1 -2 -3 -4 อันนี้เขาเรียกจำนวนเต็ม เดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดกันอันนี้มันแค่เราแค่แนะนำบทเรียนเฉยๆ นะครับทีเนี้ย ในบทนี้เราก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยนะประมาณ6หัวข้อย่อย นะครับก็คือ หัวข้อย่อยอันแรกนะครับ 1.1 นะบทที่ 1 หัวข้อที่1นะเราจะไปทำความรู้จักจำนวนเต็มที่มาที่ไปของมันพอสังเขปนะว่าเขาคิดเลขจำนวนเต็มขึ้นมาทำไม นะเลขจำนวนติดลบมันมีขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับเลข0มีขึ้นมาเพื่ออะไรนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในหัวข้อนี้นะจำนวนเต็ม นะชื่อหัวข้อเหมือนชื่อบทเลย นะจากนั้นพอเรารู้จักจำนวนเต็มแล้วเนี่ยเราจะเอาจำนวนเต็มเนี่ยไปบวกกัน บวกเลขปกติครับอะไรมันยากตรงไหน2บวก2เป็น4 3บวก3บวก4เป็น7อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เคยเรียนมาแล้วบวกเลขยากตรงไหน ไม่ยากครับแต่มันอย่าลืมว่ามันมีเลขอีกชุดหนึ่งเข้ามา พอเราขึ้นม.1 อ่ะก็คือเลขติดลบนะมันจะยากตรงนี้แหละนะเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องการบวกนะในหัวข้อนี้ครับ การบวกจำนวนเต็ม บวกเสร็จทำไงต่อครับก็ต้องลบนะ 1.3 หลังจากนั้นก็จะไปเรียนการลบนะครับ อ้าวลบยากตรงไหน4ลบ2ได้2 5 5ลบ3ก็ได้2นะ10ลบ1ก็ได้9ไม่เห็นยาก ยากครับเพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกมันจะยากตรงที่มีเลขติดลบเข้ามาเดี๋ยวเรามาว่ากัน นะครับ 1.4 การคูณจำนวนเต็ม นะแล้วก็คูณเสร็จก็ต้องหารครับ 1.5 การหารจำนวนเต็ม นะครับแล้วก็ 1.6 สมบัติของการบวกและการคูณจำนวนเต็มอ๋อมีสมบัติด้วยนะ สมบัติก็คือเหมือนเป็นทริคนะในการ เป็นสิ่งที่เรา คือสิ่งที่เป็นจริงแน่ๆสมบัติหมายถึงสิ่งที่เป็นจริงแน่ๆเกี่ยวกับการบวกการหารแล้วก็เราก็สามารถเอาสิ่งที่เป็นจริงแน่ๆเนี่ยเอาไป สร้างเป็นทริคต่างๆได้นะครับ สมบัติ ของการบวกและการคูณไม่ใช่การบวกและการหาร จำนวนเต็ม เนี่ยประมาณนี้นะที่เราจะเรียนกันในบทนี้ นะครับเดี๋ยวหัวข้อถัดไปเราจะมาว่ากันที่จำนวนเต็มก่อนเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจำเส้นนี้ไว้ดีนะเส้นนี้เดี๋ยวเราจะใช้บ่อย นะครับซึ่งเส้นนี้ถ้าวาดแบบเป็นทางการนะมันจะมีหัวลูกศรด้วยหัวลูกศรก็คือมันจะยาวไปไม่สิ้นสุด นะครับยาวไปได้เรื่อยๆเลยนะเลขไม่จำกัดแค่3นะ4 5 6 7 8 9 10เส้นนี้เขาจะเรียกว่าเส้นจำนวน นะเดี๋ยวเราจะเจอบ่อยงั้นจำเส้นนี้ไว้ให้ดี โอเคนะก็ในคลิปนี้เดี๋ยวเราแค่แนะนำก่อนนะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันในคลิปถัดๆไปนะครับ